อยู่มายูล่านะคะ ก็ร้านพวกเขาเรียกว่าอะไร ขายทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านและสวน ก็คือเมื่อเช้าตื่น ตี 5:30ก็นอนต่อแล้วก็ตื่น8 โมงแล้วก็ มากินข้าว ไม่ได้กินยา แต่รู้สึกแบบง่วงตลอดเลยอะเข้าใจเลยว่า ป้าเรากลับมาจากเที่ยวเนี่ยทำไมนอนตลอด
Jag ska gå in här.
เราก็ง่วงแล้วเราก็คิดว่ามาในเมืองดีกว่า เราก็ไป โอ้โอ
Mhm.
เราก็ เลยไปส่งของนะให้น้องสาวเราแล้วก็ให้น้องอีกคนนึงที่เขาฝากซื้อลิปสติกจากประเทศไทยนะ ก็ของปุ๋ยเนี่ย3 กิโลค่าส่งประมาณ132 Swedish โครนอีกคนนึงก็ค่าส่ง
Ja, då ska jag kolla.
80 โครนนู่นนะคะ ส่งของ PostNord เนอะเพราะว่ามันจะสามารถไปส่งสาขาไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนแรกคิดว่าจะไปเมืองเอิร์นเชิญสวิกนั่นแหละ แต่เอาไปเอามาแล้วก็ได้ขับมาอูเหมียวแทนเนาะเพราะว่า อะไรก็ตามก็คือหนึ่งเราไปส่งของที่ในตัวเทศบาลบ้านเราที่ร้านค้า แล้วเราก็ขับรถอีกรอบหนึ่ง
08.
เพื่อเอาเงินสดอะ ที่กดมา 8,000 Swedish โครนอะตอนแรกว่าจะเอา 8,000 เนี้ยไปแลกใช่ปะแล้วมันแลกไม่ได้ ก็เลยเอาเงินสดอะ คือเอาไปใส่ธนาคารคืนเนาะ ก็คือไปตู้เราฝากเงินสดมานั่นเองนะคะก็ในตัวเทศบาลบ้านเรานั่นแหละ ก็เลยขับเลยมาที่เมืองอูเมียวแทน ตอนแรกว่าจะไปเอิร์นชันสวิกก็คือเมืองเออร์วิก แต่ก็มาเมืองอูเมียว แล้วพี่คิดก็ได้มาร้านนี้ด้วย เพราะว่านางจะเอา อันเนี้ย มา อันนี้โซดานั่นนะแก๊สโซดา แล้วก็ซื้อของ เพราะว่านางจะเอาแก๊สโซดานะมาเติมอันใหม่ สามอันเนอะเพราะว่า ส่วนใหญ่ฝรั่งก็ชอบกินน้ำโซดา แล้วก็นะ
CM, vad fan var det? CM8.
นี่นางจะซื้อของนางชอบเวลาซื้อของนางจะทำ list มาไว้เลย อะไรนะ
Ja, här finns många, jag är säker. Det måste ju vara.
Den finns många. 29 kronor står det.
Från 08.
อยากรู้ว่าเขามีสแกนด้วย เนี่ยนางก็ปริ้นมาว่านางจะซื้ออะไรมาจากเว็บไซต์เขานั่นแหละ และเว็บไซต์เขาก็จะบอกว่า อยู่ตรงล็อกที่เท่าไหร่ ล็อก CM 5 CM 6 แล้วก็มาดู อะไรไหนดูสิ
Så.
39 400208
Han kostar 39,90.
CM08 อันนี้ก็ CM 1 ถึง 10
Är den där kanske?
ไหนวะ เออ นี่ไง
Ja, ge mig den så kolla.
อันนี้นะคะ 4008 มีอันเดียวเองเหรอพี่ bara en kvar เหรอ
Den bredvid då.
Eller här också ไม่ใช่
Hon här med. Kan jag ge mig en till då?
ไม่มีแล้วมันพี่ใหญ่
Om du får ta någon.
ใช่เหรอ Den andra แค่เหรอ
Ja.
เขียนว่าอะไรในคนละสิ ใช่เหรอ Artikelnummer
Ja. Den står där på sidan. 208 finns det.
เออใช่
Ja.
400 208 ตรง
Mm.
หมดหรือยังนะ ซื้อไปทำอะไรอ่ะ นี่ไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้วนะ ก็ยังมีแบตอยู่ 75%
Ja.
ใช่ไหมวะ เออ ใช่ 75% ก็ว่าจะพานางไปกิน อาหาร
Just det.
ดูคิ้วฉัน เป็นปลิงไหม อันนี้โลละ 40เป็นแบบไร้สาร 40 คูณ 3.4 อันนี้ 30 คูณ 3.4 บาท แล้วก็หนูกินแบบนี้ มันโลละ 35 Swedish krona แบบนี้ถ้ามีแบบนี้มันจะแพงกว่า 5 บาท เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เป็นเขาเรียกว่าลูกพลัม แล้วก็มีแบบในเราใหม่ อร่อยไหมฝรั่ง ที่เดิมค่ะ ที่เดิม อันนี้ดูดีเลย อันนี้อยู่ไหนวะ อันนี้หรือเปล่าวะ 40 แล้วก็203 มันไม่ใช่ 40 ครึ่ง มันเป็น US 7 ครึ่ง แล้วก็ UK 7 แต่เป็น Adidas แต่ข้างๆอ่ะดูนุ่มมากเลย แต่ตรงพื้นอ่ะไม่นุ่ม แล้วข้างหน้ามันแบนๆ ไป ในเมียงมา อันนี้จาก Village แล้วก็ Village แล้วก็อันนี้ร้านขาย Gränslös นะคะ ของ Import ของต่างประเทศ Village นี่ก็หมดไปประมาณ 960 Swedish kronor เนาะ แล้วก็ อาหารไทยเนี่ยคือมีผักนะ ซื้อผักอะไรมา ผักชี2กรัม แล้วก็ผัก spenat 1กรัม แล้วก็อันนี้หมดไปประมาณเท่าไหร่วะ 500 Swedish kronor นะ เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันแพงข้าวเหนียว10โล แล้วก็ไปกินแฮมเบอร์เกอร์พิชิตมา แล้วก็ไปร้านยูล่าร้านยูล่านี่หมดไป 400โดยประมาณ มาเดี๋ยวแช่ตู้ก่อนแซมลู แซมลู ซื้อมา4อันเลย ให้พี่คิดกินให้โลนำสนใจ กินน้ำสนใจ เวทดูว่ามันเริ่มบด อีฮาเลเวตเริ่มบดแยบละเอ โอ้ย เอแดวิกติกด้วย
Hamha.
เริ่มบดเอกทำไมเราจะติดก่อน ทำไม เริ่มบดเอก
Ja, nu ska jag snart handla.
ฮะ
Google K.
พิซซ่า2อันของอันนี้ได้มาราคา100ยี่ห้อนี้อร่อยมันใหญ่มันหนาอร่อยเป็นของชีสด้วยเนาะ ชีสชีสชีส ดูหอไปแล้วฟาวโคตร
Ja,
เบื่อแล้วฟาวโคตร
men det är inte klart.
คลอด อ๋อใช่อินเตอร์คลอดมันแอบแล้วสั่งหมดแรกแค่ที่ใหญ่
Ja, jag tänkte så.
แข่งแต่ดื่มแต่โซเหรอ
Nej.
พายออกโซฟิน ชิลลี่ทำไมหอชิลลี่แฮร์ไม่เข้าใจ
Jag sätter mig och repa, hon börjar prata om chili hela tiden. Så därför jag tar med. Då började jag med, jag hade inga påsar, där köpte jag, men sen har jag tagit med mig.
Här också finns körsbärspaj.
Mm.
Is you โอ้ยแล้วก็ขนม โดนัท
Kvitto om jula
โดนัทตั้ง8อันลืม
Men vart är julgrejen?
ไม่รู้อีโปเส้นคันชิ
En jävla påse.
ไม่รู้
Vart är den?
อีกก็ผูเส้นคาเชเรดิอนี่ไงร้านแกรนส์เลยจริงด้วย500จริงๆข้าวเหนียวนะคะ10กิโล400ตกโลละ40 Swedish kronor นะข้าวเหนียวอ่ะ ก็ โลละ150บาท ข้าวเหนียวโลละ150ดีนะไม่ได้กินบ่อย <laughs> ดีนะที่แบบก็กินนะเนาะแต่แบบไม่ได้กินบ่อยดูสิเนี่ยยืดตรงมาแต่ตัดให้ผมมันเท่าบ่ามันก็เลยเป็น แบะมันตรงแต่มันโดนบ่าปุ๊บมันก็เลยแบะเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ผัก วิลลิชได้กล้วยมาแล้วก็ขนมปังซาร่า
Gud vad roligt. Det på något sätt ska få här som byta ut. Såna.
อะไร
Byta
ขนมปัง แล้วก็กล้วย บอกให้พี่คิดอ่ะเอากล้วยอ่ะใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็ปิดไม่ให้ลมเข้าเพราะว่าน้องเขาจะได้ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ซื้อกล้วยมาทั้งหมด2 โลครึ่งตกโลละแค่18เองเขามีโปรโมชั่นพอดี เพราะว่ามันจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบไม่สุกไม่ช้ำง่ายอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนชะลอ ความสุกเขา ละกัน ก็ใส่ แล้วก็ซื้อเส้นหมี่มาไม่รู้ ตอนที่ออกไปไม่ได้ดูว่าเราจดของซื้ออะไรบ้างไงคือแบบเออมากเพราะเพิ่งมาจากไทยเมื่อวานใช่ไหมวันนี้ก็เออมากเลยก็แบบไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ก็ซื้อแตงมาแล้วก็เส้นหมี่มาเนาะที่จริงเส้นหมี่ตัวเองน่าจะเหลืออยู่แล้วก็ซื้อเครื่องของทาโก้มา เครื่องของทาโก้ แล้วก็ ตับบดอีกแล้วนะคะ อันนี้กินหมดไปแล้วน้ำอะไรวะยาคูแล้วก็ น้ำมันนี้หมดไปแล้ว ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวต้มแล้ว เข้าช่องฟรีซมา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มะเขือเทศ คือนี่ซื้อแบบไม่มีแบบ กระดาษจดแล้วก็ซื้อเคชชับมามะเขือเทศแล้วก็ข้าวโพด น้ำมันพืชมี3ขวด ก็ซื้อเขาเรียกว่าอะไรคะกระเจี๊ยบแบบต้มแล้วมา แล้วก็ผัก แล้วก็หอมแดง ก็มีผักชีนะคะ2กรัมก็ไม่รู้มาทำไมก็ซื้อมาก่อน แล้วก็
Här
น
grejer då.
มลิตรครึ่ง แล้วก็ซื้อแป้งมา5กิโลนะคะแป้งสาลีเนกประสงค์ไปไหนนะเอาไปไหนแรมนะแดซี่ แล้วก็อันนี้อ่ะใหญ่ โกแก่ฝรั่ง
Ja.
อ่ะไป โกแก่ฝรั่งแล้วก็ขนมกินไปแล้วในรถ1ห่อกันนะคะอันนี้ด้วยอ่ะ น้ำมันพืชแล้วก็อันนี้4ขวดนะกะทิทั้งหมด4ขวดอ่ะเดนแฮบอกกลมเดแมสโซส นี่นะคะ4ขวดแล้วก็ งาไม่ใช่แด้บอกกลมเด แลนส์เนี่ยอุนดมุตเด แล้วก็ซื้อที่เปิดกระป๋องมา2อันเลย เพราะว่าอันเก่าพังอ่ะก็ดูเอิบนะ ดมคลิปป้าแมทซักเซน ซักเซนฟินสเต แล้วก็งานะคะซื้อมาเพราะว่า มันขายหน้า งาเป็นแผ่นมันขายหน้าเขาเรียกว่าอะไร หน้าแคชเชียร์พอดี โอ้ยอักษรินทาน
Ja.
อร่อย มาดูฉันกินอะไรอะไรติดตาฉัน ไม่รู้ อย่าง ได้อันนี้นะคะใบเขาเขียนว่าสเปนอต ผักสเปนอตน่าจะเป็นสเปนอตของฝรั่งหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ของต่างชาติหรือเปล่า คือไม่ใช่ของฝรั่งที่นี่อ่ะของฝรั่งที่ไหนก็ไม่รู้ จะลองเอามากินกับ เขาเรียกว่าอะไร กับน้ำพริกปลาร้าสับ ผักที่คุณป้าให้อีฉันมา ทำมาให้ด้วยซ้ำ ไม่ได้ซื้อด้วยนะทำมาด้วยใจค่ะ มา ครั้งแรกที่กินนะ ไม่ขม กินไล่กินไล่
กฎหมายคือ